สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสกุลตลาแก้วกุลา รหัส 549221096 เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้จักวิธีการเชื่อมต่อฐานข้อมูลโดยใช้ ODBC เชื่อมกับ SQL Server 2005 ค่ะ เริ่มแรกเข้าไปที่ Start แล้วก็เข้าไปที่ Control Panel เลือกคลิกที่ Simple as Security แล้วก็คลิกที่ Administrative Tool แล้วก็เลือกคลิก Data Source ODBC ก็จะเจอ ODBC Data Source เลือกคลิกที่ Add เลื่อนลงมา แล้วก็คลิก SQL Server พิมพ์ตั้งชื่อที่ช่อง ดิฉันพิมพ์ว่า UMT นะคะ ส่วนช่อง Server เลือกคลิกที่คำว่า Local แล้วคลิกปุ่ม Next แล้วก็เลือกคลิกที่ Next อีกค่ะ แล้วคลิกเลือกชื่อ SQL แล้วก็กด Next แล้วก็เลือกคลิกที่ Finish ค่ะ เมื่อเจอหน้าจอ ODBC Microsoft SQL Server Setup แล้วก็คลิกโอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็เข้าไปที่ Microsoft Access ค่ะ คลิกเลือกที่ฐานข้อมูลเปล่า แล้วตั้งชื่อแฟ้มเป็นสกุลตลานะคะ แล้วคลิกที่สร้าง เมื่อเข้าหน้า เมื่อเข้าหน้าจอเสร็จเราก็ไปที่แท็บเมนู แล้วเลือกข้อมูลภายนอก แล้วไปที่เพิ่มเติม แล้วก็เลือกคลิกที่ฐานข้อมูล ODBC ค่ะ เลือกคลิกที่ช่องที่มีคำว่าเชื่อมต่อไปยังแหล่งข้อมูล โดยการสร้างตารางที่เชื่อมต่อ แล้วคลิกที่ปุ่มตกลงค่ะ ก็จะเจอหน้าจอของ Select Data Source แล้วไปที่ Matching Data Source แล้วเลือกชื่อของ Data Source Name แล้วก็โอเคค่ะ ก็จะเจอหน้าจอเชื่อมโยงตาราง แล้วเลือกตารางออกมาที่เราต้องการ แล้วคลิกตกลงค่ะ แล้วเราก็คลิก2ครั้ง ให้ปรากฏหน้าตารางค่ะ